Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ภูมิ ภูริพันธ์ เปิดบ้านต้อนรับแฟนๆ สุดอบอุ่นใน ภูมิ วิลล่า BIRTHDAY FANCON IN BANGKOK แฟนคอนเดี่ยวครั้งแรกจัดเต็มโมเมนต์หวานสนุกครบทุกอารมณ์ เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นฮอลล์สำหรับแฟนคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของ ภูมิ ภูริพันธ์ ทรัพย์แสงสวัสดิ์ในงานภูมิ วิลล่า BIRTHDAY FANCON IN BANGKOK ที่จัดขึ้นอย่างอบอุ่นและเต็มไปด้วยพลังของความรัก ความผูกพันและความประทับใจที่ ภูมิ ตั้งใจมอบให้กับแฟนคลับในวันเกิดงานนี้ ภูมิ ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังด้วยโชว์สุดพิเศษที่จัดเต็มทั้งร้อง เล่นเต้นและเล่าเรื่องราวจากหัวใจถ่ายทอดตัวตนให้แฟนๆ ได้เห็นครบทุกมุมผ่านคอนเซปต์ภูมิวิลล่า บ้านแห่งความสุขและความทรงจำเพื่อแฟนคลับโดยเฉพาะ ภูมิวิลล่าเป็นคอนเซปต์ที่ ภูมิ ตั้งใจทำให้งานนี้เป็นเหมือนบ้านพักตากอากาศแบบพูลวิลล่า เป็นพื้นที่ผ่อนคลายและอบอุ่น ซึ่งภูมิอยากให้แฟนๆ ได้เข้ามาใช้เวลาร่วมกันซึ่งแต่ละห้องได้แทนความรู้สึก ความทรงจำและความรักต่อแฟนๆ โดยงานนี้ยังมีเซอร์ไพรส์อัพภูมิพัฒน์เอี่ยมสำอาง คู่จิ้นจากซีรีส์ดัง My Stand In ตัวนายตัวแทนที่มาสร้างโมเมนต์หวานจนแฟนๆ ฟินกันทั้งฮอลล์พร้อมด้วยแก๊งเพื่อนสนิทอย่างโอมธิติวัฒน์ ไกด์กันตอพล อะตอมณฐาภพและตะวันนวินวิทย์ที่มาร่วมสร้างสีสันให้สนุกครบรสมากกว่าเดิม และหนึ่งในโมเมนต์ที่เรียกเสียงกรี๊ดได้มาก คือกิจกรรมเซอร์ไพรส์ที่ภูมิแจกที่พักพูลวิลล่าเป็นของขวัญพิเศษให้กับแฟนคลับผู้โชคดีอีกด้วยแม้ซีรีส์ My Stand In ตัวนายตัวแทนจะลาจอไปแล้วแต่กระแสความรักจากแฟนๆยังคงแรงต่อเนื่องจนทำให้อัพภูมิจัดทัวร์ My Stand In World Tour เดินสายมอบความสุขให้กับแฟนคลับในต่างประเทศ และได้รับการตอบรับจากแฟนๆต่างชาติอย่างล้นหลามและครั้งนี้เองเนื่องในวันเกิดของภูมิทำให้ภูมิได้กลับมามอบความสุขให้กับแฟนๆชาวไทยผ่านแฟนคอนครั้งแรกในชีวิตโดยเจ้าตัวเปิดใจถึงความรู้สึกว่า ดีใจมากครับที่ได้มีโอกาสจัดงานแฟนคอนครั้งแรกในประเทศไทย และได้เจอกับแฟนๆชาวหวานร้อยที่อยู่กับผมมาตลอด ภูมิวิลล่าเป็นคอนเซปต์ที่ผมตั้งใจคิดขึ้นมาเอง ที่อยากให้ทุกคนได้รู้จักตัวตนของผมในมุมต่างๆ เหมือนมาเที่ยวบ้านมานั่งคุยมาร้องเพลงด้วยกันผมมีความสุขมากสุขมากที่ได้พบแฟนๆอีกครั้ง และขอบคุณทุกคนจากใจที่มาเป็นส่วนหนึ่งในวันพิเศษของผม หวังว่าจะได้เจอกันอีกเรื่อยๆนะครับ โดยงานนี้บรรดาแฟนคลับต่างตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างเหนียวแน่น เดินทางมาร่วมงานอย่างพร้อมเพรียง เพื่อมอบกำลังใจและซัพพอร์ตภูมิ โดยแฟนคลับกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ภูมิทำให้พวกเรารู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน และพวกเราก็จะอยู่ตรงนี้พร้อมสนับสนุนในเส้นทางของเขาเสมอไม่ว่าเขาจะเดินไปที่ไหน ภายในงานเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ รอยยิ้มและน้ำตาแห่งความประทับใจพร้อมกิจกรรมแบบใกล้ชิดทำให้แฟนๆ ได้สัมผัสถึงความตั้งใจที่ภูมิอยากมอบให้แฟนคลับทุกองค์ประกอบของงานตั้งแต่แสงสีเสียงไปจนถึงการตกแต่งสะท้อนถึงความตั้งใจของภูมิที่อยากให้แฟนคลับรู้ว่า พวกเขาสำคัญแค่ไหน นอกจากความสามารถด้านการแสดงบนจอที่แฟนคลับสัมผัสได้แล้ว ภูมิยังได้พูดถึงเส้นทางในอนาคตของตัวเองไว้ว่า การแสดงเป็นสิ่งที่ท้าทายและต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ผมไม่ได้อยากเป็นแค่คนที่มีชื่อเสียง แต่ผมอยากเป็นนักแสดงที่สามารถถ่ายทอดอารมณ์ ถ่ายทอดบทบาทต่างๆ ได้ลึกขึ้นเรื่อยๆ ในทุกผลงานอยากลองบทบาทที่ต่างไปจากเดิมและก็อยากเรียนรู้งานเบื้องหลัง เหมือนงานในครั้งนี้ที่ผมมีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่ม ลองผิดลองถูกไปกับทีมผมคิดว่าการเติบโตต้องเริ่มจากการกล้าทำสิ่งใหม่ และกล้ายอมรับความผิดพลาดเพื่อจะได้เก่งและเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ งานนี้นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในเส้นทางของ ภูมิ ภูริพันธ์ ที่ไม่ได้พิสูจน์แค่ฝีมือในฐานะนักแสดงบนหน้าจอและเวที แต่ยังพิสูจน์ให้เห็นถึงความรัก ความจริงใจที่มอบให้กับชาวหวานร้อยทุกคนตลอดมา
ภูมิไปแล้วกันเรา
ครับ
อ่ะภูมิงานวันนี้ค่ะภูมิวิลล่า Birthday Fan Con ยังไงฮะ
ครั้งแรกเลยครับครั้งแรกของการจัด
อืม
Birthday Fan Con แล้วก็เป็นแบบว่า วันเกิดครั้งแรกในชีวิตครับตื่นเต้นมากครับในการแบบว่า มี fan con ของตัวเองอะไรเงี้ยไม่คิดว่าจะแบบว่าได้มีอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ อ่าฮะ
ก็ดีใจมากที่มีแฟนๆเข้ามาแล้วก็ได้เก็บเป็นความทรงจำครั้งหนึ่งร่วมกับแฟนๆ
เมื่อกี้ข้างล่างเดินผ่านมาโปรเจกต์เต็มเลย ที่แฟนๆจัดไว้ให้เป็นแถวเลย
ชั้นสี่เหรอครับ
ใช่ฮะใช่
อ๋อเดี๋ยวว่าจะเดินไปดู
มีโอกาสไปดูยัง
เห็นแต่ชั้นห้าครับเห็นแต่ชั้นนี้แต่ว่ายังไม่ได้ดูชั้นสี่ครับ
อันใช่ อ่าฮะเห็นเขาวางอะไรต่ออะไรของขวัญอะไรให้เต็มเลยความรู้สึกเราเป็นไงกับความรักของแฟนคลับที่ยังมีกับเราขนาดนี้ให้กับเราขนาดนี้
อ่าครับ น่ารักมากครับมันบรรยายไม่ถูกหรอกครับเพราะว่าคือตัวด้วยตัวซีรีส์ก็จบมานานแล้วอะไรเงี้ยครับก็แฟนๆก็ยังแบบว่าคอย
อืม
support เราก็ถือว่าเป็นอะไรที่ประเมินค่าไม่ได้ใช่ครับก็ดีใจมากครับดีใจที่แฟนๆยังอยู่แล้วก็คอย
อือฮึ
support ภูมิในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบว่าด้านอะไรก็ตามอะไรเงี้ย
ทุกอย่างทุกอย่างที่แบบภูมิทำเขาคอยตาม support ตลอดเวลานะตลอดเวลาเลยเนาะเออ
ใช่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 ครับใช่ครับน่ารักมากอย่างเพลงหรืออะไรแบบเนี้ยครับอย่าง fan con
เออใช่ เออ
สินค้าหรือว่า merchandise ต่างๆอะไรครับแฟนๆแบบว่าไปหมดเลยครับ
เออ อย่างวันนี้มีความพิเศษอะไรบ้างฮะภูมิ
วันนี้แหละครับต้องติดตามครับ
เออวันเนี้ยเล่าสิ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 มีไม่มีมั้ง
อีก อึดใจเดียวครับอึดใจเดียวนิดนึงนิดนึงครับใกล้แล้วใกล้เวลาแล้ว
ไม่ ใจเดียวเออ เออเออ
ใกล้เวลาแล้วนิดนึงครับ
อ่ะวันนี้เตรียมโชว์อะไรมาบ้างก่อน
เตรียมหลายโชว์มากครับเตรียมหลายโชว์เตรียมหลายโชว์เตรียมหลายสไตล์เตรียมหลายชุดด้วย
อ่ะกี่ part กี่ part วันนี้
ตอนนี้ก็ตั้งแต่เช้านะครับเช้าหนึ่งแล้วก็ sound check แล้วนี่ก็สาม look แล้วครับ
อ่าฮะ
เปลี่ยนไปสาม look แล้วครับยังไม่ได้เริ่มโชว์
อ่าฮะ เออแต่ได้ข่าวว่าจะมีเพลงพิเศษด้วยวันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่พิเศษพิเศษเลย
เออเพลงนี้มายังไงฮะเล่าสิเพลงพิเศษเพลงนี้
เพลงคือเพลงเนี้ยภูมิรู้สึกว่าภูมิอยากมีเพลงที่เป็นของตัวเองแล้วก็อยากจะเป็นเพลงที่ได้สื่อถึงแบบว่าแฟนๆด้วยอะไรเงี้ยครับคือแบบว่า
อืม
นั่นแหละครับตามชื่อเพลงเลย
อ่า
ไม่รู้เธอจะเชื่อไหม
อันนี้ใครเขียนให้ใครแต่งให้
เป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องครับเป็นรุ่นน้องคือเป็นน้องที่เรียนมาด้วยกันเนี่ยแหละครับแล้วก็ยกหูโทรหาว่าแบบเฮ้ยพี่อยากมีเพลงว่ะน้องอะไรเงี้ยคือแบบว่าช่วยลองคิดดูหน่อยว่าเป็นสไตล์ไหนพี่ชอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ เล่าอะไรอยากให้เขาฟังว่าเราอยากได้แบบไหน
ใช่ครับน้องนัดคุยเลยน้องนัดคุยแบบเฮ้ยพี่ผมต้องรู้ว่าพี่เป็นคนยังไงอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ใช่
แสดงว่าเพลงนี้ก็คือดีมายกับชีวิตของภูมิเลย
ใช่ครับกับแฟนๆ
กับแฟนๆ
ใช่ครับ
ความรู้สึกระหว่างภูมิกับแฟนๆ
ใช่ครับใช่ใช่
guest วันนี้หลายคนนี้เอ้ยจะมี guest ไหมสำหรับ fan con fan con มันต้องมี guest สิ
เกสมีแน่นอนครับมีทั้งพี่ชายมีทั้งเพื่อนๆเยอะแยะมากมายใช่ครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า อ่า พี่ชายจะมาใน part ไหนฮะ
ต้องไปติดตามอีกอึดใจเดียวนะครับบอกอีกอึดใจเดียวนิดเดียว
เออ เออเขาอยากรู้ว่าซีนกับพี่ชายบนเวทีจะเป็นยังไง
ซีนดีแน่นอนซีนดีแน่นอนครับซีนดีแน่นอน
มีความจิ้นความฟินกันขนาดไหนครับ
ก็ต้องติดตาม
อ่า
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
อ่าอ่า
ไปซ้อมด้วยกันมาทั้งหมดแล้วโอเคครับ
อ่า หลายคนลุ้น
ครับผม
จริงๆเอาลุ้นจริงๆแต่ละโชว์แต่ละโชว์กับ guest แต่ละคนจะมีฮะจะมี collab กันหรือว่าอะไรยังไงกันฮะ
มีแน่นอนครับมีแน่นอนคือกับพี่ก็มีครับแล้วก็กับเพื่อนๆด้วยเพราะว่าคือทุกคนน่ะต้องบอกว่าเพื่อนภูมิทุกคนหรือว่าพี่อัพเนี่ยตั้งใจซ้อมกันหมดนะครับแบบว่าอยากให้โชว์มันออกมาดีที่สุดนะครับใช่
อย่างเพื่อนแต่ละคนเวลายกหูหาเขาเขาพร้อมเลยไหมครับ
พร้อมเลย
เอ้ยพร้อมเลยอ่ะ
ในไลน์กรุ๊ปผมจำได้เลยช่วงนั้นชวนเฮ้ย
อ่ะ เออ
เกตภูมิ ใครดีนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็แบบชวนไปในไลน์กรุ๊ปเลยเพื่อนๆว่างกันไหม
เออ
อยากแบบนี้แบบนี้แบบนี้ได้พี่ได้พี่เอ้ยเอาเลยน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
มาหมดเลย
เราเป็นคนจับเขาใส่โชว์หรือแบบเขารีฟาดีไอเขายื่นเขาไอ request มาว่าอยากโชว์แบบนี้อยากโชว์แบบนี้กับภูมิอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆจริงๆเพื่อนค่อนข้างฟรีแล้วภูมิก็ค่อนข้างฟรีครับก็มีทีมงาน <laughs> มีอะไรคอยช่วยดูครับผมใช่ครับ
มีมาช่วยดู วันนี้มีกี่เพลงทั้งหมด line up
ทั้งหมด 9เพลงครับ
โอ้โห
9เพลง
ยาวเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เออ มีกิจกรรมกับแฟนคลับบนเวที
มีกิจกรรมด้วยแน่นอนมีกิจกรรมด้วยแน่นอนคือจะเห็น
เออ
part ที่ไม่เคยเห็นภูมิที่ไหนมาก่อนนะครับเพราะว่านี่มันเป็นเหมือนแบบว่า
อืม
fan con ที่เป็นตัวตนของภูมิเลย
อืม
ใช่ครับ
ยังไม่เคยเห็นภูมิในรูปแบบนี้มาก่อนเลย
ใช่ครับคิดว่า ไม่เคยแน่นอน
costume กี่ชุดวันนี้
costume ต้องถามสไตลิสต์กี่ชุดนะครับวันนี้
โอ้โห
ใช่ครับ
เปลี่ยนให้ทันนะลูก
แปดแปดแปดครับแปดแปดชุดแปดชุดฮะอันนี้สามละ <laughs> อันนี้สามแล้วครับ
ถามแล้ว สำหรับช่วงนี้อายุเท่าไหร่แล้วสำหรับ birthday ครั้งนี้ของภูมิ
28 ครับ
28วัย28สำหรับภูมิเป็นไงบ้างลูก
28สำหรับภูมินะครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงน้อยกว่าตอน20ต้นๆเยอะเลยครับเนี่ยสำหรับภูมินะ
จริงเหรอจะไม่รู้สึกอย่างนั้นหรือเราทำงานหนัก
ผมเพิ่ง ไม่รู้ครับปกติผมรู้สึกว่าเวลาผมทำงานผมนอนดึกเลยภูมิอยู่ได้แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าพอทำงานแล้วแบบว่านอนดึกหรืออะไรเงี้ยภูมิป่วยบ่อยมาก
อ่า อ่า
แล้วก็แบบว่าอะไรต่างๆที่เคยอึดก็ไม่ได้แบบอึดเหมือนเดิมเช่นแบบว่าเคยออกกำลังกายได้เท่านี้ก็ไม่ได้ละ
อืม
อะไรเงี้ยครับทำงานได้ขนาดเท่าเดิมเงี้ยก็ไม่ได้ กินได้เท่าเดิมหรือว่าแบบว่าสมมติว่าแต่ก่อนเวลาผมกินออกกำลังกายไปเดียวผมก็จะแบบลดได้เลยได้ไวแต่เดี๋ยวนี้กินเท่าไหร่ออกกำลังกายยังไงก็ลดยากครับ
อ่าฮะ
ใช่
อันนั้นต้อง work life balance ใหม่ไงถ้าจะเป็นอย่างนี้
ใช่ครับจะต้องพยายามใหม่
ต้องเตรียมจัดการกับชีวิตตัวเองใหม่ ต้อง
ใช่ครับใช่ครับก็ปีนี้ก็คิดว่าน่าจะแบบว่าต้องเซตตัวเองใหม่อีกทีแล้วว่าตัวเองเป็นยังไงบ้างเลยครับ
ในวัย28เป้าหมายต่อไปของภูมิคืออะไรตั้งใจจะทำอะไรต่อไป
ภูมิเหรอครับจริงๆภูมิชอบการแสดงมากๆอยู่แล้วครับภูมิชอบที่เป็นนักแสดงแล้วก็นี่ก็เป็น part ใหม่ของภูมิที่ได้มาลองทำในครั้งแรกอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกเฮ้ยมันสนุกกับมันผมรู้สึกว่ามันมีอะไรอีกหลายอย่างที่ภูมิได้เรียนรู้อะไรเงี้ยครับก็อยากจะเรียนรู้มันไปเรื่อยๆ
อืม
ก็อยากท้าทายเรื่องของการแสดงบทใหม่ๆด้วยครับ
level up ไปเรื่อย
ครับอยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ
ๆให้ของขวัญอะไรกับตัวเองบ้างภูมิทำงานหนักขนาดนี้
ของขวัญเหรอครับยิงภูมิไม่ค่อยได้อะไรกับของขวัญกับตัวเองตั้งแต่เด็กแล้วนะครับอะไรเงี้ยคืออะไรขาดก็ใช้
อืม อ่า
อะไรแบบนี้ครับก็
อ่า
ไม่ค่อยได้มีอะไร
ไม่ได้ซื้อของขวัญแบบเออเป็นวันเกิดทั้งทีทำงานเหนื่อยมาตลอด2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเอออ่ะสักชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับ ไม่มีของขวัญวันเกิดไม่มีครับ
ไม่มี
ก็จะซื้อในสิ่งที่จำเป็นสิ่งที่ขาดของตัวเองแต่ว่าจะไม่ได้แบบเฮ้ยนี่คือของขวัญสำหรับเรานะอะไรเงี้ยครับ
อืม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย <laughs> จริงๆเหรอ
<laughs> ไม่มี ใช่ครับใช่ครับ
ที่บ้านว่าไงบ้างครอบครัวให้ของขวัญ
ก็ของขวัญใช่ไหมครับ
หมายถึงว่ากับที่บ้านมันในช่วงวันเกิดของเรามีไปทำบุญไปอะไรกันไหมฮะ
ทำบุญอย่างเนี้ยคือบ้านผมค่อนข้างเรียบๆอะครับไม่ได้แบบว่าวันเกิดว่าจะต้องมีแบบว่าหุยพิธีหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ
ก็ตื่นมาก็เอาไปทำบุญกับแม่ก็เป็นอันรู้กันว่าเนี่ยแหละคือวันเกิดอะไรเงี้ย
แค่นี้เองจริงๆเหรอ
ใช่แค่นั้นเลยฮะ
ไม่ได้กินข้าวกินอะไร
เอาก็กินข้าวกันด้วยคือปกติผมอยู่กับที่บ้านอยู่แล้วครับผมก็กินข้าวกับที่บ้านอยู่แล้ว
มีกินข้าวกินอะไร อืม ไม่ได้คิดว่าวันเกิดเป็นวันพิเศษหน่อยนึงเหรอสำหรับเออวันเกิดทั้งทีต้องเป็นพิเศษ
ก็ไหว้พ่อไหว้แม่อะไรอย่างเงี้ยครับที่ให้ภูมิเกิดมาแต่ก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหเป็นไม่ใช่สายปาร์ตี้หรืออะไรอย่างงี้อยู่แล้วด้วยครับอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่าฮะ เออมันก็เลยแบบว่าอ่ะก็เป็นดูเป็นวันเหมือนวันคล้ายๆวันปกติเลยนะแค่พิเศษมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ที่พิเศษสุดของภูมินะสำหรับวันเกิดเนี่ย
อ่า อ่า
คือแฟนคอนของภูมินี่แหละครับ
อืม
นี่ที่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยมันพิเศษสำหรับภูมิมากๆ
อ่าในปีนี้
ครั้งหนึ่งในชีวิตของภูมิ
ในชีวิตอ่า
คือไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มีแฟนคอนแบบนี้อีกหรือเปล่าหรือว่าจะได้มีโอกาสได้ยืนตรงจุดนี้อีกเท่าไหร่เพราะว่าอาชีพของภูมิมันก็มีขึ้นลูกใหม่มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับใช่
อืม คุณอัพให้ของขวัญยัง
เตรียมให้นะครับเมื่อวานเป็นพวงกุญแจ
อ่า เอาขนาดอาจจะเราบอกเขาเหรอว่าเราอยากได้แบบอยากได้พวงกุญแจ
เป็นพวงกุญแจ ไม่ได้บอกครับไม่ได้บอกพี่เขาให้เป็นของขวัญ
แล้ว แล้วทำไมเขาให้พวงกุญแจถามเขาไหมทำไมให้พวงกุญแจ
ยังเลยครับแต่คิดว่าน่าจะแบบว่าให้เอาไว้ติดหลายๆหลายๆอย่างเพราะตัวพวงกุญแจมันถอดได้หลายเป็นแบบเกือบ10อย่างเลยครับ
อ๋อมันทำได้หลายหลายรูปแบบ
เอาไว้ติดได้หลายๆอย่าง ใช่ครับใช่
นึกว่าเออเราอยากดูแล้วเขารู้ได้ไงว่าเราอยากได้พวงกุญแจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลยอย่างครั้งที่แล้ววันเกิดพี่อัพก็ซื้อแว่น
เออ เออเออ
ผมซื้อให้วันเกิดเพราะรู้สึกว่าเอ้ยพี่ก็ใส่แว่นละเท่
เออ เออ เออ
อะไรประมาณนี้ครับ
แต่ ของเรานี่กลายเป็นพวงกุญแจหรือว่าเราชอบทิ้งกุญแจไว้
ใช่ใช่ <laughs> ไม่นะไม่นะ ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลยครับนี่ยังเจอพี่เขานิดเดียวเองนะครับเพราะว่าแบบว่ายุ่งทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เมื่อวาน
เออ มีคำ มีคำอวยพรอะไรให้เรา มีคำอวยพรไหม
อะไรครับพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวไปบนเวที
อ๋อจะต้องมีซีน
ใช่ใช่ เดี๋ยวบนเวทีเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยบอกทีเดียว
birthday กันบนเวที เออ
แต่ว่าไลน์มาบอกแล้วครับตอนนั้นคุยกันแล้ว
วันนี้น้ำตาจะมาไหมคะ
คิดว่าไม่มีครับ
อ่ะแน่ใจมั่นใจมั่นใจ <laughs> มั่นใจไม่มีน้ำตา
<laughs> คิดว่าไม่มีครับ
เออ
คิดว่าไม่น่ามีใช่
พูดถึงงานนิดนึงตอนนี้ World Tour หมดยังคะการ
ยังครับยังไม่หมดครับ
มีกี่ประเทศ
ใกล้เลยครับกี่ จำได้ไม่แน่ชัดแต่ว่าเดี๋ยวจะมีไปเวียดนามต่อครับเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์แล้วก็บราซิลครับ
อืม อ่าฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวไปเวียดนามต่อใช่
โอ้ยังเรารู้คิวไหมว่ามี World Tour กี่ประเทศ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วครับใกล้หมดแล้วครับเพราะว่าก็ตัวซีรีส์ก็ผ่านมาก็เกือบ
ใกล้หมดแล้ว เป็นไง 2 ปีเลย
ได้ปีหนึ่งเลยครับ
ปีกว่าๆเลย
ใช่ใช่ครับใช่ได้ปีกว่า
เป็นไงบ้างภูมิกับการประสบการณ์ที่ได้จากการ World Tour ไปแต่ละประเทศไปเจอแฟนคลับแต่ละประเทศ
โห มันแปลกใหม่สำหรับภูมิมากนะครับคือครั้งแรกที่ภูมิไปแบบทำงานต่างประเทศเนี่ยตกใจเพราะว่าไม่คิดว่าจะแบบว่ามีแฟนๆอยู่ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยคือไปครั้งแรกก็งงนะครับโอ้โหคือมารอที่สนามบินมาอะไรเงี้ยครับตกใจตกใจมากแล้วก็แบบว่าก็หลังๆก็ค่อยๆแบบเริ่มปรับตัวว่าโอเคเรามีแฟนๆนะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ น่ารักอะครับทุกคนคือ energy แบบดีมากคือทุกครั้งที่เจอแล้วรู้สึกมันเหมือนแบบว่า เรามีพลังในการทำงานคือทุกครั้งวันนี้ผมแอบตามโซเชียลนะภูมิเพิ่งเห็นว่าแบบว่า ไม่ใช่เพิ่งเห็นได้เห็นมาสักพักแล้วว่าบางทีอ่ะผมไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า ใช้คำว่าศิลปินพวกเราดีกว่าครับได้ช่วยแบบว่าแฟนคลับในเรื่องของจิตใจอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากบางคนป่วยเป็นซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเขาก็พิมพ์มาแบบว่าแบบทำให้ มีเราทำให้เขาดีขึ้น
ไปช่วยฮิวใจเขา
รู้สึกดีมากได้อย่างน้อยได้เป็นหนึ่งในส่วนที่ทำให้แบบว่าคนที่เป็นโรคเนี้ยได้มีกำลังใจหรือว่าคนที่เหนื่อยอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
อย่างแต่ละประเทศมันมีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอะไรที่ต่างแตกต่างจากบ้านเรา
คิดว่าทุกประเทศครับผม
เวลา เวลาไปเจอแบบเนี้ยภูมิปรับตัวกับมันยังไง
ไม่ได้ จริงๆผมว่าทุกประเทศมีวัฒนธรรม culture ที่แตกต่างกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ปรับตัวตามแต่ละวัฒนธรรมของเขาก็คอยศึกษาว่าอะไรทำได้แล้วอะไรทำไม่ได้แล้วก็ทำตามเขาอะไรเงี้ยครับก็แต่ละประเทศก็จะ มีแฟนคลับคนละสไตล์กันอะไรเงี้ยครับก็แต่ก็น่ารักหมดทุกคนจะมีแบบว่า energy ที่น่ารักอะไรเงี้ยครับ
เขาพยายามพูดภาษาไทยกับเราไหม
พยายามครับพยายามพูดแล้วก็แต่ผมก็พยายามพูดด้วยนะครับแต่ยาก
หมายถึงพูดภาษาเขา
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ยากอย่างจีนก็จะอาจจะไปบ่อยหน่อยอะไรเงี้ยก็จะพอได้ ไม่กี่คำแต่ว่าก็จะได้เยอะกว่าอย่างตอนไปบราซิลก็ภาษาก็ค่อนข้างไกลกันแบบคนละซีกโลกเลยเงี้ยคือนั่งเครื่องบินกันแบบ30 ชั่วโมงเงี้ยครับโหนั่งข้ามวันกันงงไปหมดเลยครับใช่ใช่เขาเช้าเรากลางคืน
อืม
อะไรเงี้ยครับ
เวลาเขามาพูดภาษาไทยกับภูมิตัวอย่างจะพูดคำว่าอะไร
เวลาเจอใช่ไหมครับ
อ่ะเวลาเจอ
love you อะไรแบบสไตล์นี้ครับ
เออ
love you อะไรประมาณนี้ครับ เราก็จะพูดกลับ
เออ
ก็ love you love you too
อยาก love you too
ใช่ครับ
ถามนิดนึงนะครับภูมิวิลล่าวันนี้คอนเซ็ปต์ทำไมถึงใช้คำว่าวิลล่า
ครับ วิลล่าคือจริงๆแล้วภูมิวิลล่าเนี่ยภูมิรู้สึกว่าวันเกิดภูมิมันใกล้กับช่วงสงกรานต์ช่วงแบบว่าเดือนเมษาเลยรู้สึกว่าอยากชวนทุกคนเข้ามาจอยกันในวิลล่าให้มันล้อไปกับพูลวิลล่าครับก็เลยใช้คำว่าเป็นภูมิวิลล่าในแต่ละวิลล่าก็จะมีห้องมี part แตกต่างกันในแต่ละโชว์ก็จะแตกต่างกันอาจจะมีแต่ละห้องนี้เป็น part ของแบบนี้ห้องนี้เป็นห้องนั่งเล่นก็เป็นส่วนของโชว์ห้องนั่งเล่นอะไรแบบนี้ครับ
แปลว่าจะต้องมีครั้งต่อๆไปแน่นอนใช่ไหมครับ
แต่ที่
ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับผม
เมื่อกี้ลงไปมองข้างล่างเนี่ยแฟนคลับจีนเต็มไปหมดเลยคิดว่าเราผลงานเราจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือจะช่วยประเทศไทยในเศรษฐกิจยังไงเนี่ยในฐานะที่เราเป็นศิลปิน ที่จะไปสู่โกอินเตอร์แล้ว
ผลงานของเราใช่ไหมครับผมรู้สึกว่า จริงๆด้วยซีรีส์ Boy Love มันสามารถส่งออกได้ในแต่ละ ประเทศเยอะมากผมเห็นว่านักแสดงที่ได้ไป go inter เยอะมากในส่วนของ part ของซีรีส์ Boy Love อะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจนะครับดีใจที่ทำให้แบบว่าต่างชาติรู้จักประเทศเรามากขึ้นอย่างน้อยรู้จักจากซีรีส์ก็ได้รู้ว่าเฮ้ย เนี่ยคือประเทศเราก็ทำตรงส่วนของนี้ด้วย แล้วก็นักแสดงก็เป็นที่แพร่หลายในแต่ละประเทศมากขึ้นด้วยครับ ก็ดีใจครับที่เพื่อนร่วมอาชีพเราได้แบบว่าช่วยเหลือ
สุดท้ายเลยนะครับฝากไปถึงมองกล้องเลยนะครับว่างานพูลวิลล่าแล้วก็ทักทายแฟนๆหน่อยครับ
ครับผม ครับ
ที่รออยู่ข้างล่าง
ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภูมิวิลล่า Birthday Fan Con นะครับ ก็เชิญทุกคนนะครับเข้ามาที่วิลล่าของภูมินะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสนุกแล้วก็ไปจอยกันพร้อมกันครับ แล้วเจอกันนะครับ
Insert เลยครับ